คนทั่วไปเนี่ยมักใช้เวลากลางคืนในการพักผ่อนทำธุระส่วนตัว relax ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ดูซีรีส์ และหลายคนเนี่ยก็ชอบเล่นเกมครับ เกมมากมายที่เหมาะกับจะเล่นในเวลากลางวัน แต่ว่าจะมีเกมบางเกมที่ไม่มีใครกล้าเล่นในตอนกลางคืน นี่คือ สิบ อันดับเกมสยองขวัญที่หลอนที่สุดตลอดกาล จากการจัดอันดับของ ไอ จี เอ็น เกมที่ไม่ได้มีแค่ jump scare ที่ทำให้คุณตกใจ แต่ว่ามันจะตามหลอกหลอนคุณทุกครั้งที่คุณหลับตา หรือแม้แต่กระทั่งในความฝันครับ โอ้โห แค่เห็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูก็ขนลุกแล้วนะครับ อันดับ สิบ Five Nights at Freddy's เกมนี้คือเกมสยองขวัญที่สร้างจากความรู้สึกหลอนๆที่เกิดขึ้นในร้าน Chuck E. Cheese มีบรรยากาศโดยรวมที่มืดทึบเต็มไปด้วยของเล่นที่เสียๆ แล้วก็หุ่นยนต์ animatronic ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ครับ เปรียบเสมือนกับฝันร้ายของพนักงานกะดึกที่ต้องเฝ้าร้านตอนกลางคืน เกมนี้จะใช้กล้องวงจรปิดติดตามการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ ซึ่งมันจะคอยโผล่มาหลอกหลอนผู้เล่น เกมนี้เนี่ยความโดดเด่นก็คือสามารถเล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ครับและความน่ากลัวหลอกหลอนก็มาจากหุ่นยนต์สัตว์ที่หลายคนที่เล่นเนี่ยยอมรับว่ามันน่ากลัวมากๆ จนคนต้องมาพิมพ์ว่าไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันแล้วก็สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ อันดับ เก้า Resident Evil โฟร์ เกมนี้เนี่ยผู้เล่นจะรับบทเป็นลีออน เคนเนดีนะครับที่เดินทางไปในชนบทสเปน เพื่อช่วยลูกสาวของท่านประธานาธิบดี แต่ว่ากลับเจอปัญหาระดับโลกครับ นั่นก็คือเชื้อไวรัสที่ลุกลามระบาดไปทั่วโลกเกมนี้เนี่ยมีศัตรูเป็นซอมบี้นะครับที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยความเร็วสูง แล้วก็คนที่คลุ้มคลั่งนะครับถือเลื่อยไฟฟ้าไล่ล่าอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ว่าในเกมนี้นั้นจะมีความหลอกหลอนที่น้อยกว่าเกมในภาคอื่นๆ ของเกมในซีรีส์นะครับแล้วก็เป็นการเน้นในเรื่องของฉากแอคชั่นมากขึ้น แต่ว่าเกมนี้นั้นก็เป็นเกมสยองขวัญที่ยอดเยี่ยมมากๆที่ผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นแล้วก็ความระทึกขวัญเข้าไว้ด้วยกัน จนทำเอาผู้เล่นโดยเฉพาะอย่างนิกเนี่ยฝันร้ายนึกถึงซอมบี้ไปเลยครับอันดับ แปด ครับ Left โฟร์ Dead ทู Left โฟร์ Dead ทู นั้นเป็นเกมยิงซอมบี้แบบ Co-op นะฮะที่มีผู้เล่น สี่ คนต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดในเขตกักกันต่างๆ เกมนี้เนี่ยโดดเด่นด้วยการที่มี เอ ไอ ปรับเปลี่ยนการปล่อยซอมบี้ออกมาแล้วก็ความหลอนแบบสุ่มทำให้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เล่นได้ไม่ซ้ำแบบศัตรูที่น่ากลัวก็อย่างเช่น Boomer Smoker นะครับแล้วก็ Witch ซึ่งเพิ่มความน่ากลัวความท้าทายให้กับเกมมากยิ่งขึ้นประจบกับบรรยากาศสยองขวัญในสไตล์หนังในยุค แปดสิบ ครับ เป็นหนังแนวสยองขวัญย้อนยุคนะครับ ทำให้เกม Left โฟร์ Dead ทู นั้นกลายเป็นเกมสยองขวัญแบบคลาสสิก ที่ยังคงความสนุกแล้วก็ความสยองขวัญมาได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ ไปต่อกันที่อันดับ เจ็ด ครับ Outlast เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญที่สร้างบรรยากาศเหมือนกับหนัง Found Footage นะฮะ เป็นการถ่ายแบบจริงจังโดยที่ผู้เล่นนั้นไม่มีอาวุธหรือว่าวิธีป้องกัน ต้องวิ่งหนีจากผู้ป่วยโรคจิตที่ดุร้ายในโรงพยาบาลจิตเวชร้าง เกมนี้เนี่ยจะเป็นการใช้กล้องที่มีโหมด Night Vision นะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญ โดยที่แบตเตอรี่เนี่ยก็มีความจำกัดด้วยทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องบริหารการใช้แบตเตอรี่อย่างระมัดระวังครับ และความน่ากลัวของเกมนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่การมองเห็นศัตรูหรือว่าตัวผีตัวคนโรคจิตเนี่ยผ่านกล้อง รวมถึงความมืดที่คุกคามเมื่อแสงหมดไป จึงส่งให้ Outlast นั้นเป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดใน list นี้ เอาจริงๆถ้าเกิดไปนั่งเล่นในห้องมืดๆนะครับ ต้องมีแบบขนลุกมีสะดุ้งมากแน่นอนครับ อันดับ หก Alien Isolation เกมสยองขวัญนี้สร้างจากหนังไซไฟคลาสสิก Alien ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่การหนีแล้วก็การซ่อนตัวจากเอเลี่ยนเพียงตัวเดียว ที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ แล้วก็ถูกควบคุมจาก เอ ไอ ที่มันเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวตามผู้เล่นอย่างเราได้เป็นอย่างดี บรรยากาศแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเกมเนี่ยเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากหนังได้แบบเป๊ะๆเลยครับทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดแล้วก็ความหวาดกลัว อย่างแท้จริง Alien Isolation นั้นจึงเป็นเกมที่น่ากลัวแล้วก็สมจริงที่สุดหนึ่งเกมใน list นี้ที่นิกเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ อันดับ ห้า ครับผม Dead Space เป็นเกมสยองขวัญแนวไซไฟที่สร้างบรรยากาศน่ากลัวที่เกิดขึ้นบนยานอวกาศร้าง ผู้เล่นเนี่ยจะต้องรับบทเป็นไอแซค คลาร์กนะครับที่ต้องสำรวจพร้อมเผชิญหน้ากับ Necromorph ซอมบี้สุดสยองที่ไม่ตายง่ายๆ โดยผู้เล่นเนี่ยต้องใช้วิธีกำจัดด้วยการตัดชิ้นส่วนแทนการปั้งไว้ที่หัวครับ เกมนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกเปราะบาง แล้วก็อยู่ในความหวาดกลัวตลอดเวลา แม้ว่าตัวเกมนั้นจะทำให้คุณมีอาวุธครบมือ แต่ว่าก็ไม่สามารถลดทอนความน่ากลัวของเกมนี้ไปได้เลย Dead Space นั้นจึงเป็นการผสมผสานระหว่างความสยองขวัญแล้วก็ไซไฟ สร้างความน่าจดจำแล้วก็ความหลอนให้กับคนเล่นได้อย่างแท้จริงครับ อันดับ สี่ ครับผม พี ที จริงๆ แล้ว พี ที นั้นเป็นเพียง trailer เกมสยองขวัญที่แม้จะไม่ใช่เกมเต็ม แล้วก็ได้ถูกถอดออกจาก PlayStation Store ไปแล้วนะครับ แต่ถือได้ว่าเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดเกมหนึ่งเท่าที่เคยมีมาเลยสำหรับเกมนี้นะครับ พัฒนาโดยฮิเดโอะโคจิมะ นักออกแบบวิดีโอเกมชื่อดังครับเขาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดเกม Metal Gear แล้วก็กาเลโมเดลโตโรนะครับผู้กำกับหนังสยองขวัญสุดแนว โดยเกมนี้นะครับผู้เล่นจะตกอยู่ในทางเดินที่เป็นทางเดินที่วนลูปนะครับแล้วก็มีภาพประกอบที่สวยงาม แต่ว่าเต็มไปด้วยบรรยากาศที่หลอนชวนขนลุก การเดินผ่านมุมต่างๆ นั้นยังสร้างความหลอนความน่ากลัวไม่ว่าคุณจะเดินผ่านมันหรือว่าเล่นมันกี่ครั้ง พี ที นั้นกลายเป็นเกมสยองขวัญปริศนาที่คนทั่วโลกเนี่ยพยายามแก้ไขปริศนา และถึงแม้ว่าตัวเกมนั้นจะถูกยกเลิก แต่ว่าชื่อของ พี ที นั้นยังคงความน่ากลัวอยู่ในใจผู้เล่นของทุกคนอย่างตลอดกาล ไปต่อกันที่อันดับ สาม ครับผมกับเกม Amnesia The Dark Descent เป็นเกมสยองขวัญที่นำเสนอความน่ากลัวในความมืดอย่างชาญฉลาด ผู้เล่นเนี่ยจะต้องสวมบทบาทเป็นแดเนียลนะครับที่ต้องตื่นขึ้นมาในปราสาทเบเนเบิร์กโดยที่ไม่มีความทรงจำอะไรอยู่เลย และต้องวิ่งหนีจากเงาลึกลับ แล้วก็พวกบรรดาสัตว์ประหลาดที่ไล่ล่าสำหรับเกมนี้นะครับมาโหดเลยละครับ เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธให้ต่อสู้หรือว่ารับมือ แต่ว่าผู้เล่นนั้นต้องซ่อนตัวอยู่ในความมืด แต่ว่าก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าการซ่อนตัวในความมืดนั้นก็อาจทำให้คุณรู้สึกเสียสติ จะมีระบบมาตรวัดสตินะครับมาช่วยเพิ่มความตึงเครียดให้กับเกม ซึ่งต้อง balance นะครับระหว่างการใช้แสงสว่างเพื่อการมองเห็น แล้วก็ใช้ความมืดเพื่อการหลบซ่อนแต่ว่าไม่ให้เสียสติ เกมนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของเกมสยองขวัญแล้วก็ยังคงน่ากลัว แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตามครับ ไปที่อันดับ สอง ครับ Resident Evil ทู ปี สองพันสิบเก้า เกมนี้เนี่ยเป็นฉบับรีเมคนะครับ แล้วก็นับว่าเป็นเวอร์ชั่นฉบับที่ดีที่สุด แล้วก็น่ากลัวที่สุดในซีรีส์ของ Resident Evil จากต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทั้งฉากสถานที่ที่ดูน่ากลัวนะครับ แล้วก็ศัตรูที่มีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้น เช่น Licker นะครับ แล้วก็ตัว มิสเตอร์ X การผจญภัยของลีออนและแคลร์นะครับ ในเมือง Raccoon City กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเกมแนวสยองขวัญ เกมเวอร์ชันรีเมคตัวนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ ในการนำเกมเก่าเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยบรรยากาศแล้วก็ความน่ากลัวในแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม เหมาะสำหรับผู้เล่นยุคใหม่ Gen Z Gen Alpha แหละครับ แถมยังคงความเป็นเกมสยองขวัญที่ดีที่สุดตลอดกาล และอันดับหนึ่งของเราในวันนี้นะครับ ได้แก่ Silent Hill ภาค สอง ครับผม ถือได้ว่าเป็นเกมสยองขวัญที่แท้จริงแล้วก็น่ากลัวที่สุดเกมหนึ่งเลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยเน้นถึงความทรมานจิตใจของตัวละครเป็นหลัก แล้วก็การสร้างบาดแผลทางอารมณ์ เช่น ความผิด ความช้ำใจ แล้วก็ความโกรธ เกมเนี่ยนำเสนอความรู้สึกหนีจากความผิดพลาดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พร้อมบทสรุปสุดสะเทือนใจนะครับกับการต่อสู้สุดหลอน เกม Silent Hill สอง นั้นมี สอง ฉบับนะครับ โดยต้นฉบับเนี่ยบน PlayStation สอง ที่ยังคงมีความเสน่ห์ด้วยบรรยากาศหมอกหนาแล้วก็ความน่ากลัวแบบเฉพาะตัว ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ แต่ว่าความน่ากลัวของเกมนี้เนี่ยยังคงตราตรึงใจผู้เล่นตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ฉบับรีเมคนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังคงรักษาความน่ากลัวแล้วก็บรรยากาศแบบเดิมๆไว้ได้แบบทรงพลังมากๆ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สิบ เกมสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุด ในณขณะนี้นะครับ ที่เล่ามาทั้ง สิบ เกมนี้เนี่ย คนที่ดูคลิปนี้มีใครเคยเล่นเกมไหนบ้างครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนิกด้วยนะครับอ่ะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวของ สิบ เกมสยองขวัญในวันนี้นะครับ ใครชอบไม่ชอบเกมไหนก็บอกกันได้ หรือว่าใครที่อยากให้นิกทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้เลยครับ เรื่องไหนที่น่าสนใจเนี่ยนิกก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังเหมือนเดิม แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผม วันนี้บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ